เกาะพิศวง ตอนที่สอง คนพวกที่เพิ่งจะเหยียบลงบนแผ่นดินแห่งนี้ ในมหาสมุทรแปซิฟิกนี้มิได้เป็นนักเล่นบอลลูนแต่อย่างไร ความจริงพวกเขาเป็นเชลยศึกในสงคราม และใช้วิธีอันพิสดารนี้เพื่อหนีไปสู่อิสรภาพ สภาพการที่ทำให้พวกเขาหนีมาได้ก็คือ ในเดือนกุมภาพันธ์ปีเดียวกันนี้ ขณะจอมพลยูลิซิสแกรนต์พยายามที่จะเข้ายึดเมืองริชมอนด์ของกองทัพฝ่ายใต้ แต่ถูกตีถอยร่นไม่เป็นขบวน นายทหารหลายคนถูกทหารฝ่ายใต้จับกุมเป็นเชลย ในจำนวนนี้มีนายทหารเสนาธิการผู้หนึ่งชื่อ ร้อยเอกไซรัสฮาดิง รวมอยู่ด้วย ร้อยเอกไซรัสฮาดิง มีอายุ สี่สิบห้า ปี ร่างสูง ผมและเคราดกมีสีเทา ใบหน้าคมงาม ประดุจแกะออกมาจากเหรียญกษาปณ์ ในตาของเขาคมวาว ส่อลักษณะกระตือรือร้น ปากเป็นเส้นตรง ฉายแววเพชรน้ำหนึ่งจากโรงเรียนเสนาธิการทีเดียว นอกจากความเฉลียวฉลาดรอบรู้แล้ว เขายังมีมือที่ชำนาญงานและแข็งแรงเป็นเยี่ยมอีกด้วย เขาเป็นคนขยันขันแข็ง เช่นเดียวกับเป็นคนช่างคิดช่างฝัน และมีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว เขาเข้ามีส่วนร่วมในการรบครั้งสำคัญสำคัญหลายต่อหลายครั้ง โชคดีอยู่ข้างเขาเสมอมาจนกระทั่งเขาได้รับบาดเจ็บและถูกจับเป็นเชลยในครั้งนี้ ในวันเดียวกันนั่นเอง พลพรรคฝ่ายใต้ก็ได้จับกุมเชลยคนสำคัญอีกผู้หนึ่ง เขาคือกีเดียน สพรีเลน นักข่าวสงครามเดนตายจากหนังสือพิมพ์ นิวยอร์กเฮรัลด์ ผู้ซึ่งเข้าร่วมสังเกตการรบในแนวหน้ากับกองทัพฝ่ายเหนือ เขาเป็นคนที่กล้าหาญและเสี่ยงตายอย่างบ้าบิ่น ซึ่งเสนอข่าวอย่างชัดเจนเที่ยงตรง และทันเหตุการณ์ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าสแตนลีย์และนักข่าวอันดับหนึ่งคนใดในยุคนั้น ลูกปืนใหญ่ที่ตกอยู่ใกล้ๆ และกระสุนปืนที่ปลิวว่อนอยู่รอบกาย มิได้ทำให้เขามือไม้สั่น ขณะเขียนลงในสมุดบันทึกแต่อย่างไร ในวัยสามสิบของเขายังคงแข็งแรง ปราดเปรียวและบึกบึน ร้อยเอกไซรัสและกีเดียน ถูกนำเข้ามาในเมืองริชมอนด์หลังจากที่เขาถูกจับ ไซรัสหายจากบาดเจ็บในไม่นานนัก และระหว่างนั้นเขาได้รู้จักมักคุ้นกับกีเดียน คนทั้งสองถูกคอกันและเคารพซึ่งกันและกันเป็นอันดี ต่างมีจุดหมายร่วมกันประการหนึ่ง คือการหลบหนีออกไปจากที่นี่เพื่อเข้าร่วมกับกองทัพของฝ่ายเหนืออีกครั้งหนึ่ง พวกเขาถูกปล่อยให้มีเสรีภาพ ภายในเมืองริชมอนด์แต่ก็ถูกจับตาดูอยู่อย่างใกล้ชิดจนการที่จะหลบหนีแทบจะเป็นไปไม่ได้ ขณะเดียวกันไซรัสก็พบกับคนใช้เก่าชาวนิโกรคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกทาสแต่เขาได้ปล่อยตัวให้เป็นอิสระเขามีอายุ สามสิบ ปีแข็งแรงกระฉับกระเฉงฉลาดและอ่อนโยนชื่อของเขาคือ เนปแคทเนชาแต่เขาถูกเรียกว่าแนปมาตลอด เมื่อแนปรู้ข่าวว่าไซรัสถูกจับเป็นเชลยที่ริชมอนด์เขาก็รีบเดินทางออกจากเมืองเมสซาชูเซตส์ทันทีบากบั่นเล็ดรอดการปิดล้อมเข้ามาจนถึงภายในเมืองและพบกับไซรัสในที่สุดความดีใจเมื่อคนทั้งสองได้พบกันอีกนั้นยากที่จะกล่าวออกมาเป็นคำพูดได้แม้แนปจะสามารถเข้ามาถึงเมืองริชมอนด์ได้อย่างยากลำบากแต่การที่จะกลับออกไปนั้นยากกว่ากันอีกหลายเท่าเนื่องจากถูกฝ่ายเหนือปิดล้อมนายทหารฝ่ายใต้จึงขาดการติดต่อกับแม่ทัพของตนและเขาจำต้องรายงานสถานการณ์และขอกำลังสนับสนุนเป็นการด่วนในที่สุดชายผู้หนึ่งชื่อโจนาธานฟอสเตอร์ได้เสนอความคิดที่จะหนีออกจากวงล้อมโดยการโดยสารไปกับบอลลูนนายทหารผู้บังคับบัญชาที่ริชมอนด์ยอมรับแผนการนี้ในทันที บอลลูนได้ถูกเตรียมไว้สำหรับฟอสเตอร์และผู้ติดตามอีกห้าคนพร้อมด้วยเสบียงอาหารพอกินได้หลายวันตลอดจนอาวุธที่จะใช้ป้องกันตัวในตอนลงสู่พื้นวันเดินทางที่จะกำหนดไว้คือ วันที่ สิบแปด มีนาคมแต่เช้าวันนั้นได้เกิดพายุขึ้นพายุแรงเกินไปจนต้องเลื่อนการเดินทางวันต่อมาสภาพอากาศยังไม่เปลี่ยนแปลงและแม้ในวันรุ่งขึ้นพายุกลับหนักขึ้นไปอีกวันนั้นเองร้อยเอกไซรัสก็ถูกประชิดตัวโดยชายผู้หนึ่งเขาเป็นกราศีเรือวัย สามสิบเจ็ด ปีผิวคล้ำแข็งแรงและสุภาพเขามีชื่อว่าเพนซอฟเขาเป็นคนภาคเหนือเคยเดินทางท่องเที่ยวมาแล้วทั่วโลกเขาเป็นคนกล้าหาญอดทนและพร้อมที่จะเผชิญกับการท้าทายทุกชนิด เมื่อต้นปีนี้ เองเขาเข้ามาทำธุระในเมืองริชมอนด์พร้อมกับเด็กชายวัยสิบห้าคนหนึ่งชื่อเฮอร์เบิร์ตบราวน์บุตรกำพร้าของกัปตันคนหนึ่งซึ่งเขาเคยอยู่ด้วยเนื่องจากไม่อาจออกไปจากริชมอนด์ได้เขาจึงพยายามสืบหาพรรคพวกจนกระทั่งทราบว่าร้อยเอกผู้นี้อยากจะหนีออกไปเช่นเดียวกัน คุณฮาร์ดิ้งครับ คุณเบื่อริชมอนด์หรือยัง ไซรัสมองคนแปลกหน้าอย่างไม่ค่อยไว้ใจ เพนซอฟพูดต่อไป ร้อยเอกฮาร์ดิ้งครับ คุณอยากจะไปจากที่นี่ไหมครับ เมื่อไร ไซรัสถามไปทันที ทั้งที่เขายังไม่แน่ใจคนผู้นี้ แต่พอได้อ่านสายตาของเขาแล้ว เขาตัดสินใจว่าคนผู้นี้มีความสุจริตใจ คุณเป็นใคร เขาถามสั้นๆ เพนชอปแนะนำตัว แล้วคุณคิดว่าจะหนีไปจากที่นี้ได้อย่างไรล่ะ ก็ด้วยบอลลูนลูกนั้น ซึ่งดูเหมือนว่าเรากำลังรอเราอยู่ไง ตาของไซรัสเป็นประกาย บอลลูน ใช่สิ เพนซอฟเพิ่งจะเปิดโอกาสหนึ่งให้กับเขา และเขาก็ไม่ใช่คนประเภทที่จะปล่อยให้โอกาสหลุดมือไปเปล่าๆ มันมีอันตราย แต่มันเป็นไปได้ พวกเขาสามารถเล็ดลอดจากสายตาของยามในเวลากลางคืน ฝ่าความมืดเข้าไปอยู่ในตะกร้า แล้วเมื่อตัดเชือกที่ล่ามบอลลูนไว้เท่านั้น พวกเขาอาจตายเพราะพายุเฮอริเคน แต่พายุนี้เองที่ให้โอกาสแก่พวกเขา ผมไม่ได้ไปคนเดียวหรอกนะ ไซรัสพูดออกมาหลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่ง คุณมีด้วยกันกี่คนล่ะ สามคน เพื่อนของผมกีเดียนและเนฟ รวมกับผมและเฮอร์เบิร์ตเป็นห้าคนพอดี ไซรัสตกลงแทนเพื่อนของเขาโดยพลการ ซึ่งกีเดียนก็ยอมรับทันที เขาแปลกใจที่ไม่เคยคิดถึงแผนนี้มาก่อน ส่วนแนบนั้นไม่มีปัญหา เขาพร้อมที่จะติดตามไซรัสไปทุกหนทุกแห่งอยู่แล้ว คืนนั้นท้องถนนปลอดผู้คน มีเงาตะคุ่มตะคุ่ม ฝ่าความมืดตรงมายังบอลลูน บอลลูนถูกลมพัดรู่ไปตามลม เกือบถึงพื้น ที่ตะกร้ามีเชือกสี่เส้นตรึงไว้กับพื้น คนทั้งห้าขึ้นมาอยู่รวมกันในตะกร้า มันมืดจนพวกเขาแทบจะมองไม่เห็นกัน เพนซอฟเริ่มตัดเชือกออกทีละเส้น ก่อนที่เชือกเส้นสุดท้ายจะขาด มีเสียงสุนัขเห่า แล้วมันก็กระโดดขึ้นมาในตะกร้า มันคือท็อป สุนัขตัวโปรดของไซรัสนั่นเอง เขาไม่ต้องการเอามันไปด้วยจึงล่ามมันไว้กับเสา มันดึงโซ่จนขาดแล้วตามขึ้นมาจนได้ เขากลัวว่ามันจะเพิ่มน้ำหนัก แต่เพนซอฟขอให้เอามันไปด้วย เมื่อเชือกเส้นสุดท้ายขาด บอลลูนก็พุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว เหมือนลูกธนูพุ่งออกจากแหล่ง ตะกร้าฟาดกับปล่องไฟของบ้านหลังหนึ่งเข้า ขณะมันลอยสูงขึ้นไปในอากาศ